สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมกับมายกล่องปลูกมันนะครับ ปลูก ยกล่องแล้วผมก็มีโอกาส มาแวะอ่างเก็บน้ำคลองสี่ยัดล่ะครับพี่น้อง มาเบิ่งความสวยความงามนะครับ ครับพี่น้อง นี่คืออ่างเก็บน้ำคลองสี่ยัดนะครับ ไป ฟังพุ่นก็ เป็นอ่างใหญ่ล่ะครับ นี่คือมันแย่เขามาซื่อๆ ยังคืนกระทบฟังพี่น้อง ซ้ำทะเลเหรอครับ นี่ก็ถือว่าผมยางอยู่หาดทรายหรอพี่น้อง ยางอยู่หาดทราย ทางพูนก็เป็นภูเขาครับมีหมู่บ้าน ทางไปตรงกลางหมู่บ้านแม่น้ำ มาเก็บภาพสวยๆงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะได้ชมนะครับเนาะมื้อนี้ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยพี่น้อง ภาพ น้องท่านใดอยากจะมาเบิ่งมาชมก็มาได้เลยครับพี่น้อง อยู่อำเภอท่าตะเกียบนี่ครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ครับพี่น้อง ภาพที่งามมากเลยครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้องสวัสดีครับ